ดีครับ มาด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
มาเลยมาใกล้ๆเออใกล้ๆเลย อ้าวเป็นไรอ่ะ ใครเป็นไรมา
หนูปวดปวดขา
ปวดขา
แล้วมันก็จะชาไปตามตัวค่ะ
มา นี่แฟนแล้วเปล่า โอเคมาใกล้ๆก็ได้มา เออก่อนอื่นก็ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานนะ ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบลอหน้าไม่ตัดคลิปนะ อ้าวลุยๆทั้งคู่ เอาคอมาดูสิเป็นอะไร อ่ะผมจะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะ ให้ฟรีๆ เป็นไร ไปหาหมอมายัง
ไปไปมาไปมาแล้วค่ะ
ฮะ คุณหมอว่าไง
ถ้าถ้าทางการแพทย์ก็จะว่าหมอนรองกระดูก
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็คือก็กินกินยา
แล้วเราคิดว่าเราเป็นอะไร
คืออืมหนูเป็นมานานแล้วอะค่ะแล้วก็ไปมาหลายที่แล้วอืมก็ไม่ได้ว่าฝังเข็มก็แล้วเอ่อกายภาพก็ไม่อะค่ะ
อ๋อเหรอ เออหายไหมอ่ะ คือไปไหนมาก็ได้ให้มันหายลงหรือดีขึ้นก็ใช้ได้แล้ว ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ผมพูดถูกนะ
ค่ะ
ไปเราจะไปที่ไหนเป็นสิทธิ์ของเราไปได้ทั่วทิศเลย ให้ร่างกายเราดีขึ้น หรือหายพอแล้ว
ใช่
จบไหม
ก็ก็ก็จนจนเลิกจนเลิกรักษาไปแล้วแบบว่าเออช่างช่างช่างมันแล้วอย่างเงี้ย
นะ อืมเป็นไรปวดตรงไหนอ่ะ
คือเอามันก็จะมามาจาก
อ่ะผมเอาเท้าวางหน่อยได้ไหมอ่ะ หันหลังหน่อยได้ไหม
แต่ตอนเนี้ยมันก็จะล้างช่วงนี้มันเสียเข้าท้องเนี่ยค่ะ
โอเคไม่เป็นไร หันหลังหน่อยนะ เออนั่งสบายๆอะไรก็ได้ ต้องเอาอะไรมาปิดไหม ไม่เอา ไม่ต้องปิดอ่ะนั่งนี้สบายๆโอเค ดูที่เป็นไร ปวดอยู่ไหมอ่ะ
ปวดค่ะ
กระดูกมันเคลื่อนนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
กระดูกมันเคลื่อน ติดบนด้วยนะเราอ่ะ ต้องไปแก้บนก่อนนะ
อืมหนูบนเรื่องบ้านไว้อะค่ะอาจารย์
ไปแก้บนอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะไปไปวัดไหนก็ได้นะมันจะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์เนาะ
ค่ะ
เราก็ค่อยทำทีละร้อยสองร้อยอ่ะนะ
ค่ะ
ทำเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสักสองพันน่ะ เหมือนเราทำบุญให้วัดด้วยดีไหม
ค่ะ
ทำแต่ละครั้งเราก็บอกว่าขอแก้บน ขอแก้บนขอแก้บนขอแก้บน
อืม
ใช่ไหม สมมติเอ้า เราทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ครบสองพันเองอะ เท่ากับได้บุญไปด้วยทำให้วัดไปด้วยเนาะตู้ชำระหนี้สงฆ์ของวัดทำอย่างนี้นะ ถึงจะดีดวงจะดวงจะดีเนาะ เอ้าเดินดู โล่งหรือยัง เศษกระดูกก็ตรงหมดแล้ว มันเคลื่อน มันเคลื่อนสองข้อ แล้วข้อที่สามก็จะจะเคลื่อนอีก
ถ้าถามว่าเบาเบาไหมเบาอะค่ะแต่ก็ยังเจ็บอยู่อะ
อืม ไม่เป็นไรต้องทำทำมันนั้นให้จบ เราติดบนหน่อยนึง ถ้าสมมติเงินเข้าเยอะนะ ทำทีเดียวไปเลยสองพันเข้าใจไหม เข้าใจปะถ้าเงินเข้าน้อยก็ทำทีละร้อยสองร้อยไป ต้นเหตุมันคือตัวนี้ เข้าใจไหมติดบน ลืมแก้บนเข้าใจปะ เออไม่มีอะไรหรอกทำแค่นี้พอ ทำให้จบต้นเหตุยังไม่จบ เบื้องบนเขาเล่นงานเรา เข้าใจไหม
ก็แค่เนี้ยหนูก็อืม
ก็บอกจุดให้ถูกต้องไงเข้าใจไหมจะได้รู้จุด อ่ะไม่มีอะไรแล้วนะของพี่ทำอะไร
คือคือคือแฟนหนูอะเขาเขาเคยอุบัติเหตุทำ
อ๋อโอเคมา ปวดตรงไหนทำทีเดียวไปเลยปวดตรงไหนพี่
ปวด
อ่ะเอาเอาพระแขวนคอให้แฟนเราหน่อยนะ
แขนด้าน ปวดแขนด้านซ้ายครับปวดทั้งหมดเลย
เออ เออ
แต่คือ
ปวดปวดข้างใน
นี่
ครับ
อ่ะหันหลังมาพี่เดี๋ยวจะ ขออนุญาตอ่า ผมกราบหลวงพ่อก่อน
โอ้โหที่หลวงพ่อท่านเขียน
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะหลวงพ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ก่อนนะ
อ่าได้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 ตามตามตามสบายเลยครับผม
แต่เราจะต้อง
ตามสบายเลย
นี่เป็น
เชิญค่ะนั่งข้างในก่อนก็ได้ค่ะคุณ
เขาโดนคนละเรื่อง
พี่ขับมาจากไหนอะคะ
อันนี้เขาเรียกวิญญาณงู
จากธัญคลองหกนี่ครับ
เจ้ากรรมเก่า
อ๋อใช่ใช่ไหมคะนั่งข้างในก่อน
งูอ่ะเขาตามเล่นเขาพ่นทำให้เป็นพิษไงวิญญาณงูอ่ะเหมือนพญานาคอ่ะเขาพ่นแขนทำให้ง่อยอ่ะเข้าใจความหมายไหมเออ
เอาเอาเอาพัดมาไหมคะ อ่าเดี๋ยวเอานี้ให้ก็ได้
อันนี้เราไปทำเกี่ยวกับแก้บน อันนี้ไปทำให้อุทิศให้งู กี่บาทก็ได้ เข้าใจไหมของพี่ผู้ชายอ่ะทำเรื่อยๆอุทิศให้พญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ เออเขาโมทนากัน
แล้วอย่างนี้ต้องทำต้องทำตรงตรงไหนคะลุงคือ
วัดไหนก็ได้ วัดไหนก็ได้
คือที่เกี่ยวกับที่เขามีพญานาคอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ วัดวัดอ่ะเขาจะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปหย่อนตู้แล้วเราก็อธิษฐานคนละเรื่อง
อ๋อ
อ่าของพี่ก็เกิดเรื่องแล้วว่าของพี่ก็บอกว่าขอแก้บนของพี่ผู้ชายก็บอกขออุทิศให้พญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด คนละเรื่องกันเออดีดี นี่อุทิศให้ ขับพิษและขับพิษพญานาคแล้วอุทิศให้เจ้าพญานาคเขาเบา
ตอนนี้หนูไม่ไม่ต้องมาแล้วเหรอ
ๆผมจะมาแล้วถ้าดีแล้วจะมาไหมอ่ะ ดีแล้วไปไป ลุยงานประกอบอาชีพเราได้เลย
คือคือตอนตอน ตอนเนี้ยช่วงช่วงบนอ่ะไม่ไม่ไม่เจ็บอะค่ะแต่แต่แต่เนี้ยเสียดเข้าอันเนี้ย
อืม ก็ทำให้จบไง ทำให้จบแล้วก็จะดี
อ๋อโอเค
<laughs> เออ ทำให้จบแล้วเบื้องบนเขาก็ปล่อยเราแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอก แก้มันต้องตรวจดูว่าต้นเหตุคืออะไรให้แน่นอนก่อนไง เนี่ยผมกำลังจะตรวจอยู่เนี่ย เนี่ยต้นเหตุเกิดจากพิษงู พิษพญานาคเข้าใจไหม ทำให้ทำให้ เนี่ยทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะ จะทำตาอีกนะ จะทำตาให้บอดด้วยนะ เริ่มปวดตาบ้างยังพี่
ยังยังครับ
เออระมัดระวังตาอีกอ่ะ
ครับ
เนี่ยเขาจะทำให้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเข้าใจความหมายไหม แล้วทำให้ตาให้บอดเจ้ากรรม เป็นงูนะ แต่ไม่รู้ว่าเราไปเผลออะไรเรื่องงูหรือเปล่า ชาตินี้เราเผลอบ้างไหม ตีมันอะ
เด็ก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 ๆมีครับ
ตีเยอะไหม
ตอนเด็ก
หลายตัวเปล่า
ๆก็จำไม่ได้ครับก็น่าจะหลายเหมือนกันครับ
หลายอยู่เนาะ
ครับ
เออ อุทิศให้งู เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ อ้าวเบาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะหมอมา นี่คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมออันดับหนึ่งเมืองไทย สองสี่ห้าหก ใช่ไหมดูดิสองสี่อะไร
ห้าหกครับ
ห้าหกรุ่นแรก อ้าว เดินดูที่โล่งไหม ค่อยๆนะมาได้เรื่อยๆนะ อย่างเงี้ย เราช่วยฟรีตลอดอยู่แล้ว มาใหม่มาซ้ำก็ได้ แต่ไปทำบุญมาก่อนนะ
ค่ะ
ให้เจ้ากรรมเขาปล่อยก่อนไง เออ เริ่มดีไหมพี่
ครับ
เออ โล่งขึ้นไหม
ครับผม
โล่งขึ้นก็พอละ เดี๋ยวค่อยๆทำ ค่อยๆทำนะ อันนี้พี่ก็ไปทำบุญที่บ้าน ก่อนก่อน ไปออเดิร์ฟก่อนไปทำบุญที่ชำระหนี้สงฆ์ที่วัดก่อนนะ
ครับ
เออ วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านมีไหมอ่ะ
มี
เออ เยอะแยะไป ได้บุญเยอะ ดีนะ